สวัสดีค่ะ ฝนตกรินป้าบัวก็เลยซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ป้าอยู่หน้าต่าง นี่ มะระขี้นกยักษ์ของป้าดู ทำร้านให้ใหม่ ดูป้าบัวทำเอาท่อ PVC เก่าๆมาเนาะ มามัดติดกัน ให้เขาเลื้อยค่ะ เราก็จะได้มีใบของเขากินแล้วก็ยอดของเขากินเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตกไม่แรงค่ะ รินริน มาดูคะน้าเคียว ว้าว นี่ดู กำลังงามค่ะคะน้าเคียวกำลังงามค่ะ วันนี้ใส่เปลือกไข่ กาแฟค่ะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วค่ะ อันที่เตียนๆนะเป็นแตงโมกำลังขึ้นค่ะนะเห็นไหมใบเล็กๆนะแตงโมค่ะ อันนู้นเป็น หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งปลูกใส่ถุง FC เขาถามว่า คิดว่าเขาปลูกลงดินทำแปลงปลูก ใช่แล้วค่ะ เขาก็ปลูกลงดินทำแปลงปลูกเป็นแปลงเป็นร่องเป็นแถวป้าบัวปลูก <laughs> แบบนิดๆหน่อยๆเนาะก็ปลูกใส่ถุงเนาะแล้วก็มันไม่มีพื้นที่ปลูกที่จะปลูกลงดิน ก็ปลูกใส่ถุงไว้ก่อนค่ะ ค่อยว่ากันเนาะอันนู้นเป็นถั่วพุ่มค่ะ มีใบจริงแล้ว3ใบแล้วค่ะอันนู้นเป็นแตงกวาแตงร้านค่ะนู่นนู่นนู่น ยังไม่ได้ทำร้านให้เลยค่ะ งามค่ะ มุมนู้นเป็นมะเขือค่ะมะระขี้นกป่า ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ มันเป็นความสุขของป้าเนาะความสุข เล็กๆน้อยๆค่ะ จากการเลี้ยงหลานแล้วก็ทำงานบ้านเนาะแล้วก็แบ่งเวลามาเนี่ยค่ะ ทำสวนค่ะสวนครัวน้อยๆหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ คะน้าเคียวค่ะนี่นี่นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ อันนู้นเขียวๆนู่นมะยงชิดค่ะ มะยงชิดต้นนี้เปลือกหนาค่ะแต่เวลาเขาสุกงอมนี่ก็จะอร่อยมาก กรอบหวาน ค่ะเนี่ยค่ะ ป้าก็ขอ พาชม พืชผักสวนครัวตอนฝนตกริน เป็นคลิปสั้นๆป้าก็ซูมเอาเนาะเพื่อให้ ชมใกล้ๆค่ะ ป้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้2 นาที 50แล้วอ่ะ ขอ3 นาทีค่ะ